เดี๋ยวคลิปนี้มาชมนกกันนะครับ นู่นนะครับ กระโดดไปต้นไม้นู่นนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะซูมลงไปอีก นู่นครับผม น่าจะคู่หนึ่งนะครับ ตอนเช้าเนาะ ดูนกกันครับ ดูธรรมชาติ คลิปนี้ก็พูดถึงนกเขานะครับ นกเขา กำลัง จับอยู่ บนต้นไม้นะครับ พามาดูธรรมชาตินะครับ วันนี้ดูนกเขา คลิปนี้ไม่ได้มายิงนะครับ แค่พามาดูนะครับ นู่นนะครับ จับอยู่นู่นนะครับ ไกลพอสมควรนะครับเอาผมดึงภาพมาให้ดูนะครับ เนี่ยก็จะได้ยินเสียงนะครับ ตัวหนึ่งที่หลบอยู่ ข้างๆกันนะครับ มีกิ่งไม้ใบไม้ต้นไม้นี่บังอยู่นะครับ นี่นะครับ ส่วนมากนกเขานี่จะอยู่กันเป็นคู่นะครับ ก็คลิปนี้ฝากธรรมชาติไว้กับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เนี่ยก็จับอยู่เป็นคู่นะครับ คลิปพาชมธรรมชาติ ตอนเช้าๆนะครับ นกก็จับบนกิ่งไม้ต้นไม้ตอนเช้านะครับ นกเขาใหญ่นะครับ ภาพอาจจะเบลอๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไกลเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเนาะ ธรรมชาติตอนเช้าๆก็เข้ามาชมคลิปนี้ได้ครับ นกเขา อยู่กันเป็นคู่นะครับ ดึงภาพให้น้าๆได้รับชมแบบใกล้ๆนะครับ ฝากติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่คลิปแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ เช้ามาก็ เห็นนกเห็นอะไรก็เป็นธรรมชาติดีนะครับ อากาศเย็นๆครับวันนี้ น่าจะฝนน่าจะตกหรือเปล่าเพราะว่าเห็นมันมืดๆครึ้มๆครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่พามาดูธรรมชาติเนาะตอนเช้าๆ